เอาละครับ โปรโมชั่นประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ และแน่นอนเป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ของเราด้วยครับ นี่ Icon Face Universal Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก นี่ บวกแล้วบวกอีก เพราะฉะนั้นฟังให้ดีครับ นี่จะเป็นโปรโมชั่นที่ต้อนรับปีใหม่ที่จุกกันอย่างแน่นอน ห้า สี่ สาม สอง เริ่มครับ
มีให้ท่านเลือกถึง สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นที่ หนึ่ง สำหรับ partner ใหม่ สำหรับผู้ที่สั่งซื้อ Icon Face Universal Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก สองร้อย ชิ้น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับสิทธิในการเข้าร่วมทริปท่องเที่ยวล่องเรือสำราญประเทศสิงคโปร์ สี่ วัน สาม คืน หนึ่ง ที่นั่ง มูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาท สำหรับ partner เดิมสำหรับผู้ที่สั่งซื้อ Icon Face Universal Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก สองร้อย ชิ้น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับสิทธิประโยชน์ สาม ต่อ หนึ่ง รับสิทธิพิเศษในการรับส่วนแบ่งกำไรจากยอดขายสินค้าเพิ่มเติม จำนวน ยี่สิบสี่ ล้านบาท หนึ่ง สิทธิ์ เมื่อบริษัทมียอดขาย Icon Face Universal Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ครบ หนึ่ง ล้านชิ้น สอง รับสิทธิในการเข้าร่วมทริปท่องเที่ยวล่องเรือสำราญประเทศสิงคโปร์ สี่ วัน สาม คืน หนึ่ง ที่นั่ง มูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาท สาม รับคูปองชิงโชคเพื่อลุ้นรับรถยนต์ Porsche Macan มูลค่า สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท จำนวน หนึ่ง คูปอง และโปรโมชั่นที่ สอง สำหรับ partner ใหม่และ partner เดิม สำหรับผู้ที่สั่งซื้อ Icon Face Universal Sunscreen สี่ร้อยยี่สิบ ชิ้น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับสิทธิประโยชน์ สี่ ต่อได้แก่ หนึ่ง รับสิทธิพิเศษในการรับส่วนแบ่งกำไรจากยอดขายสินค้าเพิ่มเติม จำนวน ยี่สิบสี่ ล้านบาท จำนวน ห้าสิบ เมื่อบริษัทมียอดขาย Icon Face Universal Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ครบ หนึ่ง ล้านชิ้น สอง รับสิทธิในการเข้าร่วมทริปท่องเที่ยวล่องเรือสำราญประเทศสิงคโปร์ สี่ วัน สาม คืน จำนวน หนึ่ง ที่นั่ง มูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาท สาม รับคูปองชิงโชคเพื่อลุ้นรับรถยนต์ Porsche Macan มูลค่า สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท จำนวน สิบ คูปอง สี่ รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมคอร์ส วี ไอ พี Training กับ Big Boss Paul จำนวน หนึ่ง วันเต็ม มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท วิธีการคิดคำนวณส่วนแบ่งกำไรจากยอดขายสินค้าเพิ่มเติมบริษัทจะนำเงินส่วนแบ่งกำไรจากยอดขายสินค้าเพิ่มเติมจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านบาท หารด้วยจำนวนสิทธิ์ทั้งหมดของโปรโมชั่นประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วคูณด้วยจำนวนสิทธิ์ที่ท่านได้รับ โดยผู้ที่สั่งซื้อสินค้าครบ สองร้อย ชิ้น จะคูณด้วย หนึ่ง และผู้ที่สั่งสินค้าครบ สี่ร้อยยี่สิบ ชิ้น จะคูณ ห้า โดยบริษัทจะจ่ายเงินส่วนแบ่งกำไรนี้ในวันที่ ห้า ของเดือนถัดไป นับจากเดือนที่มียอดขาย Icon Face Universal Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ครบ หนึ่ง ล้านชิ้นและบริษัทจะจับรางวัลเพื่อลุ้นรับรถยนต์ Porsche Macan จำนวน หนึ่ง คัน มูลค่า สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ในงาน The Icon Evolution ในครั้งถัดไป นับจากเดือนที่มียอดขาย Icon Face Universal Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ครบ หนึ่ง ล้านชิ้น
เป็นยังไงกันบ้างครับ โปรโมชั่นจุกๆกันเลยทีเดียวครับ นี่แค่เดือนมกราคมนะฮะ เริ่มต้นปี กับเรื่องราวดีๆในการเปิดตัวสินค้าใหม่ครับ Icon Face Universal Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก
ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หรือ Icon Help หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เก้า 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 หรือ ไลน์ at Icon Help หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The Icon Group สิทธิพิเศษนี้เฉพาะ partner ของบริษัท The Icon Group จำกัดเท่านั้นเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด